สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เจอกันค่อนข้างดึกนิดนึงขออภัยนะครับเพราะว่าไปเก็บข้อมูลเรื่องของการ test MotoGP มาฮะหลายคนที่ตามผมทั้ง2ช่องก็น่าจะทราบข้อมูลข่าวสารกันดีว่าตอนนี้ที่กาตาร์นะครับ MotoGP กำลังทำการ test อยู่ก็จะเหลือการ test วันนี้นะครับคืนนี้คืนพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้3วันติดเลยนะฮะ แล้วก็จะไปลงแข่งขันสนามแรกที่กาตาร์ในวันที่28ก็พร้อมๆกันกับฟอร์มูล่าวันนี่แหละนะฮะแต่ฟอร์มูล่าวันก็ไปแข่งที่บาห์เรนแต่แข่ง MotoGP ที่กาตาร์ดึกหน่อยครับดึกหน่อยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นแหละ ก็น่าจะได้ดูกันทั้ง2รายการแหละเวลาคงไม่ชนกันเนาะ วันนี้ก็ในช่วง 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ไปเห็นการเปิดตัวรถ ของ Ferrari Ferrari นะครับก็เป็นทีมที่ FC ของ Formula 1 ทั่วโลกนะไม่เว้นแม้แต่เมืองไทยบ้านเราเนี่ยก็ให้การติดตามให้กำลังใจแม้ว่าผลงานของพวกเขาที่ผ่านมาจะต้องเรียกว่าเป็นยุคที่เลวร้ายสุดๆเลยในรอบกว่า 40 ปีว่าอย่างนั้นนะฮะ มันก็ทำให้เก้าอี้ของทางหัวหน้าทีมนะครับนั่นก็คือแมตเตีย บินอตโต้เนี่ยสั่นคลอนอยู่เหมือนกัน <laughs> มีข่าวลือนะครับในสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะฮะสื่อนอกก็เล่นประเด็นนี้กันว่า เขา กำลังจะเรียกว่าต้องออกจากทีมไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าการบริหารจัดการทีมโดยเฉพาะในปีที่แล้วเนี่ยผลงานนั้นย่ำแย่ของ นักแข่งทั้งสองคนแล้วก็ ในส่วนของคะแนนโดยรวมนะฮะคะแนนที่เป็นประเภททีมผู้ผลิตเนี่ยตกมาอันดับที่6เป็นไปได้ยังไงนะฮะ มาเป็นข่าวลือได้แวบหนึ่งนะครับแต่เหมือนจะยังคงขลังอยู่ <laughs> ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้บริหารก็อาจจะให้โอกาสบินอตโต้อีกสักปีว่าอย่างนั้นนะผมขอเดานะครับเดี๋ยวรอดูปีนี้ซะก่อนหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นกฎใหม่มาในปีหน้าเนี่ย อาจจะพอมีเวลาให้แก้ตัวอยู่ว่าอย่างนั้นนะแต่ในวันนี้นะครับ SF21 นะฮะนั่นก็คือรหัสรถแข่งของ Ferrari ในปีนี้ กับ line-up นักแข่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับก็คือคาร์ลอสไซน์เนี่ยย้ายข้ามฟากจากแมคลาเรนนะฮะ มาจับคู่กับชาร์ลเลอแคลร์คนเก่า ส่วน นักแข่งคนเก่าที่คู่กับเลอแคลร์ก็คือเซฟนะอันนั้นก็คือไปอยู่ดีมีสุขกับแอสตันมาตินไปเรียบร้อยนะครับหลวงพี่เซฟของเรา สำหรับในการเปิดตัวครั้งนี้ในขณะที่ผมกำลังนั่งคุยนะผมก็ยังไม่ได้ไปตรวจสอบดูนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจยังไงกันบ้างนะฮะขออภัยด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามาเจอมาคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่คราวนี้ก็คืออาจจะทักทายกันแล้วก็พูดประเด็นโดยรวมนะฮะอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายผมก็รบกวนอีกแล้วเช่นเคยนะครับใครที่มีเวลาในการติดตามในเรื่องของตรงนี้ถ้าอยากจะกรุณานะครับสามารถที่จะ นำข้อมูลเชิงลึกของรถ SF21 เนี่ย เอามาตีแผ่ให้กับผมหรือว่าทุกคนได้รับทราบรับชมรับรู้ร่วมกันด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะรอผมในพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะแต่ความเห็นที่มันน่าสนใจของ บินอตโต้นะฮะผู้ที่มีบทบาทสำคัญแน่นอนอยู่แล้วในการพัฒนาตัวแข่ง SF21 นี่ก็บอกนะว่า ก็รับทราบดีแหละถึงปัญหาในปีที่ผ่านมากับความเร็วในทางตรงเห็นได้ชัดนะครับว่ามัน drop ลงไปค่อนข้างเยอะ มันก็เลยส่งผลให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะโชว์ผลงานได้ดีในสนามที่เคยดีว่าอย่างนั้นแหละ ผลงานก็ร่วงตามที่ผมเล่าไปนะฮะเลอแคลร์ก็ไม่ชนะเลยนะฮะเซฟก็ฟลุกมาได้โพเดียมแบบงงๆมาอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> ทีนี้ พอมาเป็นปีนี้เนี่ยบินาโต้มีความมั่นอกมั่นใจอย่างแรงเลยนะฮะว่า ปัญหาเรื่องของความเร็วในทางตรงเนี่ย คิดว่ามันจะดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ จริงอยู่นะครับแม้ว่า อาจจะไม่มีการที่จะให้พัฒนาเรื่องของแชสซีเรื่องของอะไรยังไงก็แล้วแต่ตามกฎเนี่ย แต่ไอ้เครื่องยนต์ที่ร่วมทำกันมาเนี่ย บินาโต้มองว่า ถ้าเอาไปเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย เขามั่นใจเลยนะครับว่า ปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันถูกแก้ไขกันหมดแล้วแล้วเขาก็บอกนะฮะว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงไปบัญชาการแข่งขันด้วยตัวเองในขอบสนามเลยเนี่ย ในบางสนามนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าจะเอาเวลาตรงนี้เนี่ยไปทุ่มเทกับการ พัฒนาการ ดูเรื่องของตัวแข่งในปี 2022 ก็แสดงว่านี่ก็คงจะต้องเป็นเขาเรียกว่าในโอกาสนะฮะจะเรียกเป็นโอกาสสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> คงไม่ขนาดนั้นเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่บินโตเองก็คงจะต้องพิสูจน์ตัวเองนั่นแหละ พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเองเนี่ยก็ ยังคู่ควรกับทางเฟอร์รารี่เขาอยู่นะฮะ หลายคนที่เป็นแฟนทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแก่ดั้งเดิมหรือแฟนรุ่นใหม่ยุคไหนยังไงก็ตามเนี่ยผมเข้าใจนะฮะว่าอาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าของหัวหน้าทีมคนนี้สักเท่าไหร่นะ คือยังคิดว่าเลอแคลร์น่าจะดีกว่านี้ยังคิดว่าเซฟน่าจะเจ๋งกว่านี้อยู่แต่กลายเป็นว่าไงมันออกมาแบบนี้ก็เลยโบยความผิดพลาดตรงนี้ไปให้กับบิโนโตแกคนเดียวซะอย่างนั้นนะฮะ มันอาจจะมีส่วนจริงส่วนถูกอยู่บ้างนั่นแหละนะครับแต่ผมก็เข้าใจว่าทางผู้บริหารเองก็อยากจะให้โอกาสนะ อยากจะให้ลองแก้มืออีกสักปีหนึ่งแล้วก็ไอ้เจ้ารถที่เขาบอกว่าเขาจะไปใช้เวลาส่วนหนึ่งในการ ทุ่มเทในการดูแลมันเนี่ยในการคิดค้นอะไรมันขึ้นมาเนี่ย ในปี 2022 ปีหน้าเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะการันตีได้นะฮะว่า เขาก็ยังมีดีอยู่นะ แต่ถ้าให้ผมมองว่าเอ๊ะทำไมหัวหน้าทีมคนนี้เนี่ย ถึงอาจจะทำให้อยู่ในยุคของแบบเข้าสู่เฟอร์รารี่เข้าสู่ยุคมืดในยุคของเขาพอดีในตอนนี้นะฮะ เขาอาจจะเป็นผู้ที่มีความรู้ในส่วนของ วิศวกรรมนะฮะ ถ้าเทียบกับใน MotoGP เนี่ย เราก็คงจะต้องมองไปที่จีจี้ดารินยาใช่ไหมฮะ กุนซือของทีมดูคาติ คนนั้นก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมในสายวิศวะนะฮะอาจจะไม่ใช่มาในสายบริหารเหมือนกับหลายๆคน ดังนั้นวิธีการทำงานหรือการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เจ๋งพอหรือเปล่าทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ว่าถูกต้องหรือไม่แต่มันเป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมมองว่า จากที่เราเคยได้ดูกุนซือในสายนี้มาเนี่ย คือเขาเก่งแต่เขาเก่งในส่วนของการพัฒนานะครับในส่วนของการพัฒนาตัวแข่ง การคิดค้นนวัตกรรมหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะ แต่พอให้ มาดูแลกำกับในเชิงบริหารคำว่าบริหารจัดการเนี่ยมันก็หมายรวมทุกสิ่งอย่างก็คือการวางคอนเซปต์นโยบายการเลือกใช้คนการทำอะไรก็ได้จัดการอะไรก็ได้นะฮะในทีมเนี่ย เพื่อให้การทำงานของทุกภาคส่วนทั้งนักแข่งทั้งช่างทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกแผนกเนี่ยมันออกมาราบรื่นเวลามีปัญหาอย่างนี้ก็ใช้ความรู้ใช้หลักการในเชิงบริหารนะฮะ มาแก้ไขมาตัดสินมาวิเคราะห์มาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นก็คือถ้ามาทางสายบริหารโดยตรงนะฮะ ผมว่ามันอาจจะ work กว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่ามาสายวิศวะอย่างนี้แล้วขึ้นมาเนี่ย คือผมขอไปเปรียบเทียบกับจีจี้เพราะผมนึกออกอยู่คนเดียวนะฮะที่มีส่วนใกล้เคียงเนี่ย จีจี้เองผมก็มองว่าเขาเก่งนะครับคนที่หนวดขาวๆหน่อยนะที่ชอบรูปหนวดอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนรู้จักแล้วนะฮะจีจี้ดารินยา ก็ ทำรถทำอะไรได้เก่งนะครับแต่ อาจจะแบบไม่ค่อยที่จะจูนตัวเองเข้ากับนักแข่งได้ คือนักแข่งคนไหนมาเนี่ยมันก็มักจะถึงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเยอะแต่สรุปก็คือ แนวทางการพัฒนาโดยรวมเนี่ย มันติดปัญหานะฮะพอผมมานึกถึงตรงนี้คือผมไม่พูดเรื่องนี้ในช่อง MotoGP ไงฮะ ในช่อง MotoGP เมื่อวานนี้ ทีนี้พอวันนี้ Ferrari เปิดตัวมาแล้วก็ได้เห็น เรื่องราวของ แมตเตีย บินโตเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะทำไมใกล้เคียง กับจีจี้เหลือเกินก็เลยขออนุญาตเอามาเปรียบเทียบกัน ทุกคนมองว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรืออาจจะคิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งหรือสักครั้งหนึ่งแล้วไม่มีบินอตโต้คนนี้เนี่ย คิดว่าเฟอร์รารี่จะก้าวขึ้นมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมอาจจะไม่ต้องมองถึงขั้นแชมป์โลกหรอกนะฮะก็คือเอาแค่ได้มีโอกาสต่อสู้เพื่อโพเดียมก่อนเนี่ยจะมีโอกาสหรือเปล่า นะฮะแล้วก็ในรถเวอร์ชันนี้นะครับ SF21 เนี่ย ในปีนี้ถือว่ามั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับกับปากคำของมาเตียบินอตโตเองเนี่ยว่ามันแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ราย ละเอียดต่างๆที่เพิ่มที่เสริมเข้ามานะฮะเรื่องของหลักการแอโรไดนามิกอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้พละกำลังที่มันหายไปเยอะในปีที่แล้วเนี่ยกลับมามากกว่าเดิมว่าอย่างนั้น มั่นใจแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็เหลือเวลาอีกวันนี้วันที่10แล้วนี่เอาวันศุกร์นี้นี่เองใช่ไหมฮะก็จะเริ่มทำการทดสอบนะฮะ10 11 12เอาไม่ใช่สิ12วันศุกร์นี่12 13 14นะครับจะไปทดสอบแค่3วันนะครับ3วันก็เรียกว่าย่อจากของเดิมปกติมันจะเช็คทดสอบกันเนี่ยตั้ง6วันนะครับแต่รอบนี้ก็เจอโควิด -19 เล่นงานเข้าไปเหลือแค่3วัน ดังนั้นก็น่าสนใจนะฮะทีมไหนจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้ง SF21 ของ Ferrari ในตอนนี้เรายังมองไม่ออกหรอกเห็นแต่รูปเห็นแต่คลิปวิดีโอนะฮะคงจะต้องไปรอลุ้นแต่ทางบิโนโต้แกบอกทิ้งท้ายไว้น่าสนใจนะแกบอกไว้ว่าที่แกบอกว่ามันจะมีประสิทธิภาพในตัวรถเนี่ยโดยรวมเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไม่ต้องรอเนิ่นนานเลยฮะ เนี่ยในสนามที่บาเรนสนามแรกเนี่ยคุณจะได้รับทราบเลยนั่นก็หมายความว่ายังไม่ต้องถึงขั้นรอให้แข่งจริงด้วยซ้ำสิถูกปะ แค่วันที่11วันที่12 13 14เนี่ยก็จะได้เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าโนมิตะแกโม้หรือเปล่าหรือว่าของจริงนะฮะตามดูกันนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ